เออเดี๋ยวผมจัดการเองเขาสั่น
แต่กิ้งเราใส่สองขาแต่ขาเดียว
เบอร์เสิร์ฟเบอร์เสิร์ฟเบอร์เสิร์ฟ
ผมรู้สึกกัน
บ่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  กิ้งต้องใส่สองขาแต่ขาเดียว
โอ้ย
เอาคนละเครื่องครับพอแล้ว
โอเคได้
ขาเดียวมึงจะตี
มาแล้วครับลูกเสิร์ฟเบอร์เสิร์ฟเบอร์เสิร์ฟเบอร์เสิร์ฟ
ขาเดียวมึงจะตีเลย
บอ เบิ่งรถ นี่มันโยกเอาไปซื้อเดี๋ยวมันโยกเอาเข้าเดียวนั่นแหละ
โอเคสองขาเนาะ เอาจบเขาจะบอกว่า แต้มเสมอมาเลย
โอ้โหจะล่อขวาสุดแล้วครับ
อ๋อ
เมื่อกี้แต้มเสมอมั้ย
เจ้าเก่ง
ครับผมยังผมผมรับเองครับผม
โอเคโอเค
ผม
แต้มหนึ่งเท่า
หนึ่งเท่า
ผมยังบอกบอก
จาน
ฮะ
เตี้ยผมหลุดหน้า
แผลน่าจะล็อกไม่ล็อกแล้วครับ
เออ
ตอนนี้ปล่อยแล้วครับ
ผมบอกแล้วกันละ
หนึ่งสองครับสามครับเจ้าเก่ง
ที่กินกันอยู่หาซี่นี่แหละ ผมบอก
หลังขวาซ้ายสอง
กินได้อยู่ กินยากอยู่
ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ
กินยากอยู่
Messenger อย่าเพิ่งโทรมานะครับ ซ้ายโดนแล้วครับ
ปัญหาคือสองขามันได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเดี๋ยวบอกเก่ง
โอ้โหไม่ล็อกแล้วครับ
ขาซ้ายขาขวามันได้เบิด
บอ
พี่
ระยะแบ่งให้เปเรื่อยด้วย เฮ้ย
เดี๋ยวเจอเอ๊
ยายายา มันจะให้เก่งไง โอ้โหลูกเสิร์ฟก็ทีเด็ด รอดยากมาดูครับ
ดูซื้อดูซื้อ
ตอนแรกนึกว่าเก่งใช้ขาเดียวนะครับตอนนี้ใช้สองขาแล้ว
สองข้างสองข้าง
ทีเด็ดนะครับลูกเสิร์ฟเจ้าเก่ง
อย่าเพิ่งนับศพคนตายครับ เกมยังไม่จบนะครับ
ขวาครับ ขวา
ผมจะบอก
ขวาสามครับ พี่เอต้องคิดแล้วครับตัวนี้ ซ้ายเรียบร้อยครับเจ้าเก่งมาเหมือนกันครับเอร้อยเอ็ด
อย่างนั้น อย่างนั้นเอ๊ไม่เดินสายมาเตะทั่วประเทศหรอกครับ
ถ้าถ้าบ่สุดก็เสร็จ
ไม่ได้ดูนานแล้วครับใช่ครับดูน้องเก่งวันนี้สามสี่คลิปสามคลิปแล้วนะครับนี่คลิปที่สามครับทาง YouTube
ถ้าไม่สุดถ้าไม่สุดก็เรียบร้อยนะลูกนะ
ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ
ฮะ
ซ้ายขวาซ้ายครับเจ้าเก่ง ฝั่งละ หนึ่งหมื่นนะฮะ ข้างในข้างนอกเดินจับ
ปะ
วอดวายครับ
นะ แย่ผม นี่ นี่ครับนี่ปะนี่ครับมองเนี่ย
สมอง
เอา
ก็แน่หรอกแท็กติกแท็กติกแท็กติก
แต้มสองเท่ากันเอเสิร์ฟครับเท้าขวา นี่ครับเข้าขวาเก่งใช้สามครั้งเลยครับ ตัดซ้าย
ใช่นะ เออ
ยอด หนึ่ง
คือเก่า
สอง
โอ้
เอาแล้วขึ้นนำสามสองแล้วครับ
โอ้
ดีแล้วครับ
มีหาอะไรวะน้อง
ดีแล้วครับดีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าบนเลย
ดีแล้วครับพอแล้วพอแล้วไม่เล่นไม่เอา
มาจอดต่อมากผมก็เอาราคาต่อบ่ครับ
อยู่สี่อยู่สี่ครับ
โอ้โหดีดเข้าตัวเอร้อยเอ็ดครับ
โอ้ตายเชื่อว่า
เดี๋ยวจะมาอร่อยไหมมาเลย
เสมอเก่งอยู่
ค่าต่อ
เสมอเก่ง
เออเอาละเอาละเอาละบ่เล่นก็จะเล่นบ่นี่ละมึงไป
อยู่สี่ ตัวเดียวก็เสมอ
สองสามครับเก่งมะขามตามหลัง ได้เสิร์ฟ โอ้อีกแล้วครับขวายาวครับ ทีเด็ดนะครับลูกเสิร์ฟ
แม่
สามเท่าครับ ขวาอีกแล้วครับมาอีกแต้มนะครับสี่สาม พี่เอพะวงซ้ายนะครับ
โอ้โห
โดนขวาไปสองเม็ดแล้ว อยู่ที่เก่งเสิร์ฟไง ซ้ายแล้วครับ อยู่ที่พี่เอแล้วเข้ามาได้ไหม ยังได้ครับ
ตัด
เกมโต้นี่โอ้โห
ยอด
คลาสสิกเหลือ
สิกมากเลย
ไป
เกินครับหลังเท้าขวาหยอดมุมซ้ายเจ้าเก่งครับ
คู่นี้ลูกนี้โอ้โหนี่คือ ศาสตร์และศิลป์ในการเล่นหลังเท้าเป็นศาสตร์เป็นศิลป์มากๆเลย
นำห้าสามครับ เด็กๆถ้าดูอยู่ศึกษาเลยนะครับโอ้เสิร์ฟทัดได้จังได้ครับพี่เอ
โอ้โห
โยงหลัง
ไม่เป็นไร
<coughs>
เก่งตัดมานี่
ดูไปเรื่อยๆนะครับ
ระเบิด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 
ซ้ายเจ้าเก่ง
ดูไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ผ่าน
ยังได้ หลังเท้าบอลน้อยเอละเอียดไม่ได้นะครับ
มาแล้วครับโอ้โห
บอลน้อยสู้ไม่ได้
โอ้
แต่ถ้าหลังเท้าฟรีไม่แน่นะครับ แต่หลังเท้าล่างนี่สู้พี่เอไม่ได้แน่นอนครับ เข้ามาแล้วก็ฝาก ติดตามกด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีโอ้พุทธิชัยเพิ่งมานะผมไลฟ์น้องเก่งไปสองสามคลิปแล้วนะซ้าย ยังอยู่ครับ ซ้ายเก่ง ซ้ายสามครั้งโอ้โห หนึ่งสองครับ สามซ้ายอีกแล้วครับหนึ่ง
โอ้ใส่สองข้างเลย
สองพี่เอ ใช้สองข้างได้นะครับนี่เห็นไหมครับ
สองข้างมันเก่ง
ตอนแรกนึกว่าข้างเดียวนะครับเรียบร้อยโอ
สองข้างยังว่ากินบ่เก่งบ่ได้แต่ซ้ายบ่เก่งมันบ่สู
้ย บอลตัดสินนะครับน้องบอลตัดสินนะครับ พุกกลับบ้านไปแล้วนะครับ
อามเอ้ยเอาไปนะ
ข่อยยังบอกเลยอยู่ซื่อ
เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆว่าเบิ่งไปเรื่อยๆ
โอ้
โอ้เออ
เทียบยาซ่า ซื้อเบียร์มากูกินนะมึง
สกอร์เดี๋ยวรอบอลน้อยขานนะครับ พี่เอขอด้านข้าง
ยะยะมาฝั่งนี้ยะมาฝั่งนี้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆยะอยู่นิ่งๆยะอยู่นิ่ง
นำเจ็ดต่อสาม ร้อยเดียว
ไลฟ์สดแล้วเอามามามาไลฟ์สดมาเอามา
ร้อยเดียว ค่าน้ำมันร้อยเดียว เออให้มันน้องมาเถอะไม่เอา
เออเอาเบียร์มาสามสามป๋องพอ
ให้น้องมันไป
แม่ เกมมันยังไม่สงบครับอย่าเพิ่งนะครับ
ซ้ายเจ้าเก่ง พี่เอต้องตามตักแล้วครับ
ดีแล้วดีแล้ว
หลุดหลังซ้ายแล้วครับ ขึ้นแปดสามแล้วครับ
อะไร บ่แบ่งมึงก็ซื้อเบียร์มากินเลยดอกเห็นไหมยะ
คนไหนเก่งเดี่ยวเบอร์หนึ่งประเทศไทย
เรียบ
นี่ครับกำลังเสิร์ฟอยู่นี่ครับหันหลังให้นะครับน้องเก่งนะครับ
เอ้ยยาสูบยาโชว์ยาสูบบุหรี่ยาโชว์
ผมเก่งเป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าผมตอบไม่สนุกนะครับ คุณทิชัย น้องฟุกฟิตบ่ครับอายุ
ฟิตอยู่
อ่าฟิตครับฟุกฟิตนะครับ ช่วงนี้เพราะมีแมตช์แข่งสามสี่ทัวร์นาเมนต์นะครับ ต่อต่อกันนะ
เสาร์อาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์นี้ก็รู้แล้วฟิตว่าฟิต
โอ้ย
ตบมือดิพี่น้อง
ขอโทษ
เรียบร้อยครับ
ขอโทษครับ
นี่ว่า
ขอโทษ
ขวาสุด
บอ
เสิร์ฟเสิร์ฟซ้ายสุดๆอีกเลย
อ่านเรียนผิด
ซ้ายแล้วครับ วัดแล้ว
เลยเนี่ยเอาเลย
หยอดให้ไปครับ ต้องให้พี่เอครับ
แล้วมึงเล่นมึงพากูหัดเลยถ้ามึงเตะจะแปะจะแปะจะ
กินลูกเสิร์ฟกับพ่อ พี่เออยู่ไหนที่อ่า
หลังเท้าบ่มี
ปวดเข้ากับหลังเท้าก็มีเลย
อ่าสนามบินบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นนะครับ
สนามกีฬานี่พูดอ่ะพูดอ่ะก็ตายเฉยปะโตมาแล้ว
นี่ครับ ให้ดูสวยงามนะครับ
คลาสสิกมากเลยเอ้ย
ไปเป็นมาลงไป
เก่งเจอเตย ช่วงนี้ใครสดกว่ากัน
ลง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 ที่ไหนนั่งเขียนเนี่ย
มันต้องดูที่เหลี่ยมนะครับ ผมว่าคู่นี้ถ้าเตะกันทีไรก็ต่างฝ่ายต่างให้โอกาสกันฟิตนะครับ อย่างต่ำมีสิบห้าวัน พี่เตยกับน้องเก่งสูสีตลอดนะครับ แพ้ชนะกันไม่ขาดแน่นอนอยู่ที่เหลี่ยมนะฮะ
อืมออกนิดเดียว
ดี
ดีเหรอ
อ๋อดีครับ
ดี
ลงเส้นนะครับ
ว่าโต้แต่มันเสร็จก๋วยแต่มันเสร็จก๋วยเตี๋ยวขาดเล่นมั้
ดีเต็มเลย
เท้าซ้ายนะครับ สิบเอ็ดสี่ครับ
สี่แม่
สิบเอ็ดสี่ครับ
ไปขัดเก่ง
ไม่แท้
ขวาแล้วครับ
ขาเดียวมันก็สู้ได้เก่ง
โอ้นึกว่าไม่ข้ามเขาจะเก่ง
ก็สวนมาลูกเดียวเก่งว่าพร้อมเนาะ
อย่าลืมนะครับ ไก่ดีไก่เก่ง ต้องไก่ชนเจ้าแสนเก่ง ซุ้มกอเพชรฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับ ของเสียคม มีเจ้าจงอางห้าสองแผ่นดินมีตัวชูโรงด้วยนะครับ
มันถนัดขาใดขาซ้ายก็ได้ขาขวาก็ซ้ำเก่าหมด
ขวาซ้ายเท่ากันครับเจ้าเก่ง
โอ้เดาขาได้ก็ได้
ไม่แปลกใจนะ
มาซ้ายมันก็ซ้ายซ้ายสามเดียวนี่
นี่ครับแชมป์เทคบอลล่าสุดนะครับ คุณน้องตุ่มขอนแก่นนะครับ โอ้เรียบร้อยแล้วครับพี่เอ
แชมป์แชมป์เทคบอลประเทศไทย
พี่เอน่าจะขอแก้ขาเดียวนะ ผมคิดว่านะ เราได้ดูแน่นอน
โอ้ย
เพราะว่าตอนนี้น้องเก่งใช้สองข้างนะครับ
โอ้
ส่งวิดีโอชุดนี้ให้หน่อยนะ
ครับ
ไปสอนนิดหน่อยว่าลูกหลังเท้าเนี่ยดูหลังเท้านี่คือหลังเท้าอย่างเดียว
สิบเอ็ดสี่ครับ
มัน
ขวายาว
นิ่งก็ได้แล้ว
ตัดมาแล้วครับ เก่ง อู้จับนิ่งมากครับ
โอ้หยอดแล้วลูกนี้หยอดแล้ว
ยังไปหลังครับ พี่เอเดาไม่ถูกแล้วว่าจะเก่งจะไปยังไง ขวาซ้ายหลุดแล้วครับ ขอบคุณเสียที่วาพินรักษานะครับ เจ้าของสมาคมฟ้าอำนวยสนุกเกอร์นะครับ
โอ้ยแบ่ง
อยู่บ้านสว่างตำบลสว่าง
ร้อยหนึ่ง บ่แบ่ง
อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดสนุกเกอร์ได้มาตรฐานนะครับ
มันแพงมาโหลดว่ะ กินโลดมันกินอีโลดกินโลดก็กินโลดจะภาษามันแม่
มีถึงหกโต๊ะนะครับ ไว้บริการพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
พ่อสิรวยย้อนดอก
ใครใกล้ไกลก็เข้าไปชมไปเล่นได้นะครับ
มันพ่อสิรวยย้อนดอกน้องเอ้ยร้อยเดียวนึง
ซ้าย ซ้าย
ที่เสือเปากินกาแฟต่อ
ซ้ายครับ
ลูกพี่นะ
อ่าครับพี่เอมาหนึ่งแต้มครับ
ลูกพี่อีกขั้นหนึ่ง
จากการทำเสียของเจ้าเก่งมันประขาม
ลูกพี่
เฮ้ยยกอย่างเดียวลูกพี่เอ้ยลูกพี่เอ้ย
พี่บอลมีเหลี่ยมตีไหมครับวันนี้บอลตัดสินนะครับ
เป็นอะไรเนี่ยบอกกับตัวว่าจะไปโอ้ยเนาะหมอลำกูเขากินทานอยู่
ด้านซ้ายเรานะครับ ผมสั้นๆเสื้อสีแดงอยู่ข้างบนนะครับ วันนี้เก่งเล่นไปแล้วสามเหลี่ยมนะครับ
ท่านเสย
ยังหลังเอาละมาหนึ่งแต้ม
กินซ่าซ่าไว้ว่าต้องเร่ง
โรงแป้ง บางนากาฬสินธุ์ชัดเจนขอบคุณนะครับเอสสำหรับใครที่เป็นเพื่อนผมทาง Facebook นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ
หกสิบเอ็ดดิ
หกสิบเอ็ด
ตัดยอด
ตึงเอาแล้วครับเข้ากลางแล้วพี่เอเริ่มระวังตัวช่วงกลางเยอะนะครับช่วงนี้
แต้ม
เฮ้ย
ดูแต้มแรกไม่หลุดครับ
ไม่ได้
อือหือจะโยนซ้ายครับ ต้องดูว่าอ่อยไม่อ่อยนะครับ
อีกสองแต้มเกมเนาะมันก็ดึงไว้ให้ฮอดแปดแต้มเก้าแต้มให้
เจ็ดสิบเอ็ด ไอโอเสิร์ฟดีครับเอเลดมาแล้วลูกเสิร์ฟ
มักมันเสียฟังอย่างนี้แหละ
ดึงให้ฮอดเก้าแต้มเท่านั้นนะ
มาแล้วครับ
โดยมันระยะมันจะไม่ไม่ต่ำกว่าเก้าแต้มไง
แปดสิบเอ็ดครับ
เออให้เก้าแต้มนะให้เก้าแต้ม ให้เก้าแต้มท่านละเจ้
เราได้ดูจบแน่นอนครับคลิปนี้จะออกยังไงฮะ
เฮ้ยล็อกล็อกที่เก้านะล็อกที่เก้านะ
ดึงไม่ดึงอ่อยไม่อ่อยครับเก่งบ้านมะขาม
ล็อกที่เก้านะอย่าให้ขึ้นนะล็อกที่เก้าไว้
แปดสิบเอ็ด ตามหลังได้เสิร์ฟเอ ตัดซ้ายครับหนึ่งสองสามครับเก่ง
ล็อกที่เก้านะ ล็อกที่เก้าไว้ ไม่ได้แล้ว
จะขยับเอาแล้วครับตัด เข้ากลางบ้างครับหนึ่งสอง
จริงนี่ตัวเหลี่ยม
เอยงซ้ายยังได้อยู่ครับซ้ายเจ้าเก่งหยอด
ตัวเหลี่ยม หยอดสวยมากเลย
เอตัดแค่ครั้งเดียวครับหนึ่งสองขวาสองครั้ง
เรียบร้อย
เอเนี่ยขาเดียวนะครับ
เรียบร้อย
เจ้าเก่งต้องเลือกว่าจะเล่นซ้ายหรือขวา
โอ้โห
สองหมื่นบาทนะครับฝั่งละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ง่ายๆชัดเจนครับ
เรียบร้อยลูกนี้ตัดไปแล้ว
หยอดขึ้นเอาแล้วเข้าหลัง
ยอดดิยอดดิ
เอาแล้วถ้าโต้นานๆนี่ต้องวัดพื้นกันแล้วละครับ
โอ้โห
ยังไขว้ได้ครับ
ตัดค่อยไปไหมตัดค่อยไหมตัดค่อยไหม
มา หนึ่งสอง สามซ้ายเหมือนเดิม อู้ยังไม่ล้าครับยังไม่ล้าอู้หยอดแล้วครับหนึ่งสอง คืนได้ครับเจ้าเก่งจ้องแล้วครับสองจังหวะสามจังหวะ
โอ้โห ได้แล้วลูกนี้ตัดไป
ยังคืนซ้ายโอ
โอ้ย้ใส่หัว
ย
ประชาดิเฮ้ย พูดอะไรอย่าง
ผู้ชมพอใจมากเป็นเหลี่ยมที่คลาสสิกจริงๆนะครับหลังเท้าล่างครับ
สมาธิดิสมาธิสมาธิเดซ่าดิ อายะอัดฉีดไปอีกสามร้อยอายะอัดฉีดไปเจ็บไปสามร้อยยะ ยะมึงอัดฉีดไปไหมยะ เร็วมันจะได้เกมอัดฉีดไปเลยยะอัดฉีดไป
สิบเอ็ด แปดนะครับ เก่งได้เสิร์ฟนี่ครับปัญหา
ค่าก๋วยเตี๋ยวมันดิ
บอกเลยครับลูกเสิร์ฟ
เขาใช่ เจ็บจริงเขาใช่
ยังหยอดขึ้นสวนแล้วครับเจ้าเก่ง
เฮ้ย
หนึ่งสองสามครับพี่เอ
เสร็จเลยลูกนี่
ขวาขวา
ตัดขวา
ซ้าย
นั่น
ขาเดียวนะครับเอโรเอตอยู่ที่จังหวะลูกสองจะยกดีเท่าไหร่ครับบังคับได้
เฮ้ ยวิดีโอนี่
เรียบร้อยครับขึ้นสิบสองแล้วครับ
โอ้โห บ่ขามนะ
ก็เขามาเลย
แต่ก็ไม่ข้ามตะข่ายนะครับ
ก็มาไม่ถึง น้ำหนักหมดก่อน
เจ้าเก่งขึ้นแท่นที่สิบสองต่อแปดแล้วครับ
ยะ
สิบสามแต้มไม่เดียวนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมรับชมนะครับช่วยเป็นสักขีพยานในการแข่งขันในเม็ดนี้
ยะอาชีพไปเลยยะ เกมไม่เกมอาชีพไปเลย คลาสสิกมากๆเลย
ยี่สิบ เค นะครับ สองหมื่น บาทไปกลับนะครับข้างนอก
นี่นะครับคือคือคือความ
ยาสุพรรณเดินจับ ไม่น่าจะต่ำกว่า หมื่นสองพัน
ความเป็นศาสตร์และศิลป์ในตะกร้อไม่ใช่จะมีแต่หนักอย่างเดียวมีเบาด้วยนะครับ
นะ สองพันสี่พันห้าพันจับหมดนะครับ แต้มเอนำหนึ่งศูนย์นะครับ
ท่านเสือ
เก่งจังทันโอ้โหหลุดนะครับ
เกือบละ
แล้วมันเกมสิบสามยังไม่เกมเด้เออ
แปดสิบสองเอตามหลังได้เสิร์ฟ มาขวาเจ้าเก่งขวาสามนะครับนี่ พี่เอหลุดแล้วครับ ร้องอุ้ยครับแต้มนี้
เก่งเก่ง เก่งเก่ง
เลยบ่เกม
ตรง
อ่า มาดูเสิร์ฟไง ซ้ายเรียบร้อย เกมแล้วครับนี่ครับพี่เอถามแก้ขาเดียวแล้วครับ
แต่ก่อนบ่เสียบเนี่ยเก่งบ่เสียบ
สองขาสู้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวได้ดูต่อนะครับ
เก่งไป
ที่ไอ้ที่แรกว่าเก่ง